นิฮอนโมโนสวัสดีครับ ผมก็จะมา อธิบายนะครับการใช้งานแล้วก็การดูแลรักษานะครับ ของเครื่องยนต์นะครับ ตัวนี้จะเป็นรถพรวนดินนะครับ เดินตามนะครับ รถพรวนดินสาดดินแบบเดินตามนะครับ ตัวนี้จะเป็นสินค้าของคุณสุเมธนะครับ จังหวัดชลบุรีนะครับ
ขั้นแรกนะครับ เข้ามาในไลน์นะครับ แล้วกดที่หน้าหลักอ่าหน้าหลักนะครับ ด้านล่างซ้ายมือ มีคำว่าหน้าหลักกดหน้าหลักนะครับ จากนั้นมุมบนขวามือมีรูปคนบวกนะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็คำตรงกลางนะครับ ตามที่ผมชี้เลย คิว อาร์ code นะครับ กดไปปุ๊บอ่าสแกนไปปุ๊บจะมีข้างบนนะครับ ลิงก์เด้งมากดลิงก์ด้านบนนะครับ ก็จะมีเด้งลงมานะครับ อันนี้ก็คือรวมหมดแล้ว Facebook YouTube ไลน์ นะครับ แล้วก็แคตตาล็อกนะครับ อันแรกดูรายการสินค้าคือแคตตาล็อกนะครับ สามารถกดเข้าไปได้ อ่าแล้วก็จะมีหมวดหมู่นะครับ แรกๆนี่สีฟ้าๆนี่จะเป็นหมวดหมู่ทั้งหมดนะครับ รถขุดเล็ก รถพรวนดินเดินตามนะครับ อันนี้แยกประเภทไว้ให้เรียบร้อยแล้ว จากนั้นเป็น YouTube นะครับ YouTube เชิญที่สองกดเข้าไปได้เลย YouTube เด้งมาแล้วนะครับ ก็ฝากกันไปกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ Facebook นะครับ คลิกเข้าไป อ่า อันนี้ Facebook นะ Facebook จะมีการ pre-order ข่าวสารต่างๆนะครับ ให้ชม ไลน์ คลิกไปที่ ไลน์ ได้เลย จากนั้น ไลน์ Official นะครับ เด้งขึ้นมาเลย แล้วก็กดบวกนะครับ เพิ่มเพื่อนไปได้เรียบร้อยนะครับ อันนี้จะมีข่าวสารต่างๆนะครับ ให้ชม แล้วก็สงสัยอะไรสอบถามได้ทาง ไลน์ และ Facebook นะครับ
ก็เครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่จังหวะนะครับ เป็นสี่จังหวะตัวนี้ก็จะเป็นตัวถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ เป็นเบนซินแก๊สโซฮอล์เก้าสิบเอ็ดหรือเก้าสิบห้าก็ได้นะครับ แล้วก็จะมีน้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องก็จะเป็นน้ำมันเครื่องเบอร์สี่สิบนะครับ จุดเติมคือฝานี้เลยนะครับ ฝานี้ก็จะมีเลทวัดน้ำมันเครื่องมาให้นะครับ อยู่กับฝาเลยนะครับ ตัวนี้เติมที่ครึ่งลิตรนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องเบอร์สี่สิบนะครับ อ่า ตัวนี้คือตัวเติมนะครับ ส่วนน็อต ตัวนี้นะครับน็อตตัวนี้เลยนะครับ มีสีอยู่ก็จะเป็นน็อตตัวถ่ายทิ้งนะครับ ต่อมาก็จะเป็นน้ำมันเกียร์นะครับเป็นน้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบนะครับอ่าจะเป็นชุดเพลานะครับอ่าจุดเติมนะครับตรงนี้เลยฝานี้เลยนะครับเขาก็จะบอกอยู่นะครับอ่าเบอร์เก้าสิบนะครับเป็นน้ำมันเกียร์เบอร์เก้าสิบนะครับขนาดที่เติมนะครับ สามจุดสาม ลิตรนะครับอ่าตัวนี้คือตัวเติมนะครับส่วนน็อตตัวนี้นะครับก็จะเป็นน็อต ระดับของน้ำมันเกียร์นะครับก็ลูกค้าเติมจากรูนี้นะครับแล้วก็เปิดน็อตตัวนี้ทิ้งไว้นะครับเติมจนกว่าน้ำมันจะไหลออกจากรูนี้นะครับนี่คือระดับของน้ำมันเกียร์แล้วนะครับ ต่อมาก็จะเป็นตัวถ่ายทิ้งนะครับด้านล่างจะเป็นน็อตสีน้ำเงิน ตัวนี้เลย นะครับ ตัวถ่ายทิ้งนะครับ ต่อมาชุดโรตารี่นะครับเป็นน้ำมันเกียร์เบอร์เดียวกันเลยครับเบอร์เก้าสิบนะครับจุดเติมตัวนี้นะครับ ส่วนระดับของน้ำมันเกียร์นะครับ ระดับของน้ำมันเกียร์ ตัวนี้เลย นะครับอ่าตัวนี้นี่เลยนะครับ อ่าวิธีการก็เหมือนกับชุดเพลาเลยนะครับเติมรูนู้นนะครับอ่าแล้วก็รูนี้คือระดับของน้ำมันนะครับอ่าแล้วก็ตัวถ่ายทิ้งนะครับอยู่ด้านล่าง นี่เลยนะครับเป็นน็อตสีน้ำเงินตัวนี้ นะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นตัว ล้อประคองนะครับล้อประคองปรับระดับลึกตื้นของ พรวนดินนะครับเราต้องการดินพรวนดินลงไปลึกพรวนดินตื้นตรงนี้เลยนะครับหมุนปรับเอานะครับ แล้วก็ต่อมานะครับตัวนี้จะเป็นตัวปรับแฮนด์นะครับปรับแฮนด์สูงต่ำนะครับให้เหมาะกับสรีระของเรานะครับให้เราทำงานถนัดนะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องเงยนะครับตัวนี้ ตัวนี้จะปรับเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวหมุนแฮนด์นะครับหมุนแฮนด์หมุนแฮนด์ฝั่งนี้นะครับฝั่งนี้ให้เราหมุนแฮนด์ไปฝั่งนู้นนะครับ การหมุนแฮนด์นี้นะครับจะหมายความว่า เราต้องการสาดดินนะครับสาดดินยกล่องนะครับอ่าสาดดินยกล่องนะครับเขาก็จะขึ้นล่องให้นะครับ อ่า ต่อมานะครับ ตัวนี้ชุดกรองนะครับชุดกรองนะครับตัวนี้จะเป็นชุดกรองอากาศนะครับด้านในนะครับอ่าก็จะเป็นพวกใยนะครับใยดักฝุ่นต่างๆนะครับ อ่าช้าๆนานนะครับลูกค้าสามารถถอดออกมานะครับเป่าทำความสะอาดได้นะครับแล้วก็ถ้วยนี้นะครับก่อนลูกค้าจะไปพรวนดินนะครับให้ลูกค้าเติมน้ำมันนะครับเติมน้ำมันไปนะครับให้เป็นน้ำมันเครื่องนะครับเป็นน้ำมันเครื่องเบอร์เดียวก็นี่เลยนะครับเป็นเบอร์สี่สิบนะครับให้ลูกค้าเติมน้ำมันไปนะครับเติมไปก็ไม่ต้องเติมเยอะนะครับเติมประมาณ นี้นะครับ หน่อยนึงนะครับอ่าให้ขึ้นมาประมาณนี้ นะครับหน่อยนึง อ่า นะครับ เติมทุกครั้งนะครับก่อนที่จะไปพรวนดินนะครับถ้าลูกค้าพรวนดินเสร็จแล้วนะครับผมแนะนำให้อ่าเปิดออกมานะครับแล้วก็เทน้ำมันอ่าทิ้งนะครับเทน้ำมันทิ้งนะครับเวลาเราจะไป ไปพรวนดินนะครับ เราค่อยเติมนะครับ ไม่ต้องเติมคาไว้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวโช้คนะครับ โช้คเวลาเครื่องเย็นนะครับ เวลาสตาร์ทยากนะครับ เราก็โช้คดึงมานะครับ พอเราสตาร์ทติดแล้วนะครับ เราก็ดันตัวเนี้ยกลับไปที่เดิมนะครับ ต่อมานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าอันนี้ก็คือเปิดการใช้งานนะครับ เปิดการใช้งานอ่าเปิดนะครับให้น้ำมันไหลไปที่คาบูนะครับ ตัวนี้คือเปิดนะครับ ส่วนท่านี้ท่าขวานี้ก็คือปิดการใช้งานนะครับ ปิดการใช้งานในกรณีที่ว่าลูกค้าจะจอดนะครับ จอดเป็นอาทิตย์หรือเป็นเดือนนะครับ ให้ลูกค้าปิดก๊อกน้ำมันไว้ท่านี้นะครับ แล้วก็ติดเครื่องทิ้งไว้เลยนะครับ ติดเครื่องทิ้งไว้นะครับ ปล่อยให้มันดับไปเองเลยนะครับ ในกรณีนี้นะครับ ก็จะเผาผลาญน้ำมันในถ้วยคาบูนะครับ ออกไปให้หมดนะครับ เราจะไม่ให้น้ำมันคาไว้อยู่ในคาบูนะครับ เราจะลดการอุดตันของคาบูด้วยนะครับ เวลาลูกค้าจะมาใช้ครั้งหน้านะครับ ลูกค้าจะสตาร์ทง่ายขึ้นนะครับ ครับ ต่อมาก็จะเป็นการใช้งานนะครับ ตัวนี้ที่เห็นอยู่ก็จะเป็นกำเลี้ยวนะครับกำเลี้ยวซ้ายนะครับกำเลี้ยวขวานะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวตึงสายพานนะครับ ตึงสายพานก็จะมีอยู่สองร่องนะครับสองร่องนี้ครับก็จะเป็น low high นะครับอ่าเป็นช้านะครับ เป็นเร็วนะครับทำงานนะครับผลักไปด้านหน้านะครับ หยุดทำงานผลักเข้าหาตัวนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นคันเร่งนะครับ คันเร่งรอบเครื่อง นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นสวิตช์นะครับ สวิตช์ดับเครื่องนะครับ วิธีดับนะครับก็แค่กดไปเลยนะครับอ่ากดดับกดค้างไว้เครื่องก็จะดับนะครับ เวลาสตาร์ทนะครับ ลูกค้าดึงสตาร์ทได้เลยนะครับ อ่าต่อมานะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดเกียร์พรวนดินนะครับ เกียร์พรวนดินตัวนี้นะครับ ตัวนี้จะมี low และ high นะครับ low high หมายความว่านะครับโรตารี่หมุนไปด้านหน้า แล้วก็โรตารี่หมุนถอยหลังนะครับ จะเป็น low high ตัวนะครับ อ่าเป็น reverse อ่าเป็น reverse forward นะครับ ตัวนี้อ่าแล้วก็ตัวนี้จะเป็นชุดเกียร์นะครับ ชุดเกียร์นะครับนี่เลย จะมีถึงหกเกียร์ นะครับ นี่เลยอ่าห้าหกนะครับสามสี่นะครับที่เห็นว่าห้าหกอยู่ช่องเดียวกันนะครับห้าหกช่องเดียวกันนี่ก็คือหมายความว่าตัวนี้นะครับ ถ้าเราใส่ไปที่อ่าฝั่งนี้นะครับห้าหกนะครับ เราตึงสายพานมาที่ช้านะครับ เขาก็จะเป็นเกียร์ห้านะครับ ถ้าเราตึงสายพานมาที่เร็ว เขาก็จะเป็นเกียร์หก นะครับ ตัวนี้เลย อ่านะครับ ครับต่อมาก็ชุดนี้นะครับ ชุดนี้นะครับ ก็จะเป็นโซ่และสเตอร์นะครับ เป็นจระบีนะครับ ลูกค้าจะเห็นนะครับ ว่าเลขนี้นะครับอ่าเลขนี้สามร้อยนะครับ นี่เลยอ่าสี่ร้อยสิบสามนะครับ ตัวเนี้ยเขาจะบ่งบอกว่า อ่าข้างหน้านะครับข้างหน้าเป็นสิบอ่าเป็นสเตอร์สิบสามฟัน อ่าข้างหลังนะครับข้างหลังตรงนี้เป็นสเตอร์สิบสามฟันนะครับข้างหน้าเป็นสิบห้านะครับนี่ก็คือนั่นหมายความว่าครับตัวเนี้ยคือรอบจัดนะครับโรตารี่ปั่นไวนะครับตัวนี้นะครับจะมีผลต่อโรตารี่นะครับโรตารี่จะปั่นไวนะครับตีดินจะตีดินเร็วขึ้นนะครับปั่นไวขึ้นนะครับตัวนี้เลยนะครับถ้าตัวนี้นะครับตัวนี้จะเป็นช้านะครับอ่าเนี่ยนะครับสิบห้าอยู่หลังสิบห้าอยู่ฝั่งนี้นะครับอ่าสิบสามอยู่ฝั่งนี้นะครับ ลูกค้า ถ้าลูกค้าต้องจะต้องการเปลี่ยนนะครับลูกค้าก็ถอดตัวนี้มานะครับตัวนี้หนึ่งตัวตัวนี้หนึ่งตัวนะครับถอดออกมานะครับหมุนตัวนี้คลายน็อตตัวนี้ครับเสร็จแล้วนะครับให้ลูกค้าดึงออกมานะครับดึงเบ้านี้ครับดึงออกมานะครับแล้วก็ทำการหมุนนะครับหมุน หมุนคือหมุนทั้งฝานี้เลยนะครับถอดออกมาทั้งนี้เลยนะครับหมุนก็ฝั่งนี้ไปไว้ฝั่งนี้นะครับอ่าก็คือถอดมาแล้วก็หมุนนะครับอ่า หมุนแล้วก็ป้ายป้ายฝั่งนี้ครับเขาก็จะขึ้นมาอยู่ฝั่งนี้นะครับเขาจะบ่งบอกว่าอ่ารอบเท่าไหร่นะครับเฟืองแค่ไหนนะครับ